สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ฝีภายในกีบม้านะครับ ก็จะมี ฝีเกิดขึ้นภายในกีบม้าในกรณีที่ม้ามีอาการบาดเจ็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยนะครับทางด้าน การนำแบคทีเรียเข้าไป ในส่วนของกีบม้า แบคทีเรียนั้นสามารถที่จะเข้าหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณพื้นกีบนะครับ ถ้าเกิดพื้นกีบมีความบางลงนะครับ แบคทีเรียก็อาจจะแทรกซึมเข้าไปนะครับ กีบบางอย่างนะครับมีรอยแตกเกิดขึ้นนะครับ แบคทีเรียก็จะสามารถเข้าไปได้เช่นกัน และทีนี้นะครับส่วนของถ้ากีบนั้นนะครับ พื้นกีบหรือว่าตำแหน่งของกีบอะไรต่างๆ โดนของมีคมทิ่มแทงเข้าไป ก็จะทำให้แบคทีเรียนั้นเข้าไปได้เช่นกัน เคยแปลกใจไหมครับ หลังจากที่เราออก trail riding นะครับ ผมมีประสบการณ์โดยตรงนะครับ ก็คือ เราออก trail ขี่ม้านะครับ ชื่นชมธรรมชาติเสร็จปุ๊บนะครับ ก็นำม้าเข้าคอกให้ม้าไปกินหญ้าตามปกติให้อาหารตามปกติ พอวันรุ่งเช้าขึ้นมานะครับ ม้าตัวนั้นกลับแสดงอาการเจ็บนะครับ โดยที่ไม่กล้าลงน้ำหนักขา ข้างที่เจ็บ หรือมีลักษณะหย่อนขานะครับ หรือลักษณะที่ยืดขาไปข้างหน้า ถ้าม้าไม่สามารถลงน้ำหนักได้ในขานะครับ ข้างที่เป็นแล้วนั้นก็แสดงว่าม้ามีความผิดปกติ ฝีนั้นนะครับก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ กรณีที่ม้ายืนลักษณะที่ไม่กล้าลงน้ำหนักนั้น ก็อาจจะเกิดฝีภายในกีบได้ โดยเฉพาะการออกเทรลนะครับ การพาม้าไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ พื้น ไม่ว่าจะเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ พื้นดินถ้ามี หินมีอะไรต่างๆนะครับ เมื่อม้าวิ่งไปแล้วม้าส่วนของ เขาเรียกว่าส่วนของพื้นกีบกระแทก กับพื้นส่วนของพื้นกีบนะครับ กระแทกกับหินหรือของแข็งอะไรต่างๆ ก็จะเกิดความช้ำเกิดขึ้น เกิดรองช้ำเกิดขึ้น ส่งผลทำให้เกิดหนองได้เช่นกันนะครับ บางทีแบคทีเรียก็จะสามารถที่เข้าไปตำแหน่งนี้ได้เช่นกัน ทีนี้นะครับพอผมเริ่มสงสัยนะครับโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับ ก็ มีความสนใจในเรื่องของกีบม้านะครับ ว่าถ้าเรารู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทัน ถ้าฝีลงกีบม้านั้นนะครับ ม้าจะแสดงอาการอยู่หลากหลายอาการด้วยกันนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมานะครับ ม้าพักขานะครับ แล้วก็ไม่กล้าทิ้งน้ำหนักในขาข้างที่เป็นนะครับ ม้าของผมนะครับ เป็นฝีลงกีบไม่สามารถที่จะยืนได้นะครับ บางทีก็ต้องนอนตลอดนะครับ บางยืนไม่สามารถยืนขึ้นได้ ช่วงระยะเวลาแรกๆนี้ก็คือไม่สามารถที่จะ ยืนได้ตามปกติกินอาหารพอได้ วันดีคืนดีเข้านะครับ 4-5 วันนั้นม้าก็เริ่มนอน ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นยืนได้ นี่นะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องจัดการหรือว่าสังเกตอาการของม้าให้ดี ถ้าเราสังเกตอาการของม้าดีแล้วนะครับ ม้าก็จะหายเร็ว ครูของผมนะครับซึ่งสอนการตัดแต่งกีบม้าและก็การวางเกือกม้านั้น เคยแนะนำว่าพยายามที่จะเช็คกีบเป็นประจำนะครับ แล้วก็พยายามที่จับบริเวณตรงส่วนของไรกีบด้วยนะครับ ส่วนของไรกีบก็คือส่วนที่อยู่คล้ายๆวงแหวนนะครับ อยู่บนสุดนะครับ ซึ่งจะมี เส้นเลือดนะครับไปเลี้ยงต่างๆมากมาย ถ้าตรงนั้นมีอาการบวมนะครับ กดแล้วสะดุ้งหรือเจ็บ ก็จะเสี่ยงว่าม้าตัวนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของฝีได้นะครับ หรือเรียกว่า ฝีกกกีบที่อาจารย์ผมเรียกนะครับ ทีนี้ผมก็เริ่มสงสัยแล้ว เอ๊ะทำไม จากที่มีอาการเจ็บนะครับ ตรงบริเวณพื้นกีบทำไมไปเจ็บด้านบนได้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือในส่วนของผนังกีบนะครับ แล้วก็ส่วนของที่เรียกว่าลามิเน่นะครับ ก็จะมีเส้นเลือดต่างๆไปเลี้ยงมากมายนะครับ บางทีแบคทีเรียก็จะผ่านทางช่องทางในตำแหน่งนี้นะครับ จะมี เลือด เส้นเลือดไปหล่อเลี้ยงต่างๆมากมาย พอติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับ เชื้อนั้นก็จะสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปยังตรงตำแหน่งของส่วนของไรกีบ ซึ่งมีเส้นเลือดอยู่ด้วยเช่นกัน เมื่อหนองเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับ แรงดันในกีบเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราสังเกตว่า ปกติถ้าเกิดเราเป็นฝีแล้วนะครับ ฝีของพวกเรานี่ก็จะ มีการบวมใช่ไหมครับ แต่ว่ากีบนั้น บวมไม่บวมนะครับ ตำแหน่งของโดยเฉพาะใต้พื้นกีบเนี่ยไม่มีแสดงอาการบวม ดังนั้นนะครับ เมื่อมีหนองเกิดขึ้นจะเกิดกระบวนการอักเสบต่างๆ ทำให้นะครับเกิดแรงดันเกิดขึ้นตรงใต้พื้นกีบ ทำให้ม้าเจ็บปวดอย่างมาก ส่งผลทำให้ม้าไม่กล้าที่จะลงน้ำหนัก อาการ เกิดฝีนะครับในกีบม้านั้นก็สามารถเกิดได้ทั้งอาการฉับพลัน และก็ใช้ระยะเวลาในการเกิดนะครับ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลนิดนึงนะครับ อาการของฝีกีบม้านี่นะครับ ฝีในกีบนะครับ ซึ่งจะมีสัญญาณที่ให้เราเฝ้าระวังดังนี้นะครับ ก็คือ ปกติแล้วนะครับจะมี ถ้าเกิดเราสังเกตนะครับ ให้เราจับที่ บริเวณผนังกีบนะครับ ถ้าเราใช้มือนะครับจับตรงผนังกีบของม้านั้น จะรู้สึกว่าตรงผนังกีบนั้นมีอาการอุ่นเกิดขึ้น เมื่อมีอาการอุ่นก็แสดงว่า มีกระบวนการอักเสบเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นผลจากฝีนะครับ กระบวนการอักเสบนั้นเมื่อมีการอักเสบมักจะมีอุณหภูมิสูงมากขึ้น แล้วอีกแบบหนึ่งนะครับให้เราใช้วิธีการ สัมผัสนะครับสัมผัส กับจับชีพจรนะครับในตำแหน่งของ ตรงบริเวณ ส่วนของ ตรงใกล้ๆกับข้อมานะครับถ้าเราจับแล้วมีชีพจรเนี่ยมีการเต้นที่เขาเรียกว่า สังเกตอย่างได้ชัด การสังเกตอีกแบบนึงนะครับก็คือเราใช้นะครับที่ผมพูดถึงคือใช้มือนะครับจับที่ผนังกีบนะครับถ้ามีอาการอุ่นก็แสดงว่ามีกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ใช้มือนะครับฝั่งที่ นั่นนะครับจับบริเวณตรงตำแหน่งของ บริเวณใกล้ๆข้อนะครับ ถ้ามีชีพจรนะครับ เต้นแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะ เป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้ว่าอาจจะมีกระบวนการอักเสบหรือว่าเกิดหนองเกิดขึ้น บางทีอาจจะมีของเหลวไหลออกมาจากนะครับตรงส่วนของ กีบผนังกีบไรกีบหรือพื้นกีบนะครับ สาเหตุของฝีในกีบมานะครับก็ มีอยู่หลากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาจะเป็นหน้าฝนนะครับน้ำความชื้นจะทำให้เล็บนะครับมีลักษณะที่ บางลงนะครับมีลักษณะที่สามารถที่จะ แบคทีเรียสามารถที่จะเข้าง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับหรือในหน้าแล้งมากๆนะครับรอยเล็บที่แตกอะไรต่างๆก็จะเป็นช่องทางที่แบคทีเรียสามารถเข้าไปได้นะครับหรือแม้กระทั่งการขี่ม้านะครับไม่ได้มีการตัดแต่งพื้นกีบหรือผนังกีบ บางทีอาจจะมีหินนะครับมีเศษหินเศษของแข็งกระแทกตรงบริเวณพื้นกีบก็จะส่งผลทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดฝีตามมาได้เช่นกันถ้าเราเอ็กซเรย์นะครับเราก็จะเห็นเงาของ สีดำนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสีดำทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่เราจะหาสาเหตุของการเกิดฝีนั้นนะ ก็จะมีอยู่หลายสาเหตุด้วยกันนะครับผมสรุปดังนี้นะครับ 1ลักษณะ ก่อนที่ม้าเจ็บเป็นยังไงนะครับม้าไปทำอะไรมาอย่างเช่นผมมีประสบการณ์ผมไปออกเทรลนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเหยียบอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น ของแข็งนะครับ พอจับตรงบริเวณพื้นกีบนะครับถ้าเรากดลงไปม้าจะสะดุ้งเลยนะครับหรือนะครับอาจจะมีตัวทดสอบนะครับซึ่งลักษณะเป็นครีมลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับให้เรากดตำแหน่งนะครับเพื่อหาระบุตำแหน่งว่าม้าเจ็บตรงไหนนะครับกรณีที่สังเกตบริเวณฝียากนะครับ แล้วก็สิ่งที่ เป็นสาเหตุอีกแบบหนึ่งนะครับก็อาจจะเกิดจาก โทษนะครับขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่ง สาเหตุของการเกิดกีบนี้ เกิดฝีในกีบนี้มันก็จะมีอยู่หลายสาเหตุตามที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือจะมี1นะครับเรื่องของช่องทางแบคทีเรีย สิ่งแวดล้อมที่ชื้นนะครับ เล็บที่แตกนะครับ โดยเฉพาะในฤดูแล้งนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับการตัดแต่งเล็บม้า การตีตะปู มีของแข็งทิ่มไหมครับ หรือว่ามีเศษแก้ว เศษ หิน เศษอะไรต่างๆทิ่มแล้วก็เกิดแผลแล้วก็ ทำให้ช่องทางของแบคทีเรียเข้าไปได้ง่ายไหมนะครับ สภาพแวดล้อมก็ส่งผลทำให้เกิด อาการที่เกิดฝีได้เช่นกัน บางทีแบคทีเรีย อยู่ในคอกที่ชื้นแฉะนะครับ ก็อาจจะส่งผลทำให้แบคทีเรียนั้นเข้าไปในใต้พื้นกีบได้เช่นกัน สำหรับการแก้ไขนะครับ ถ้าเราสังเกตม้านะครับ โดยเฉพาะม้าที่มีอาการเจ็บที่บริเวณกีบหรือขานะครับ อันดับแรกนะครับให้เรา เช็ค เส้นเอ็นนะครับ หรือกล้ามมัดกล้ามเนื้อต่างๆ ว่าเขามีอาการเจ็บไหม ถ้าไม่มีอาการเจ็บก็ให้สงสัยว่าเป็นที่กีบแล้ว ทีนี้การเช็คกีบนะครับ ถ้าเกิดม้ามีการหย่อนขาก็ถือว่าผิดปกติแล้วนะครับ ทีนี้เราก็พยายามที่จะค้นหาสาเหตุนะครับ ย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ม้าเจ็บเราไปทำอะไรมา แล้วเช็คที่เล็บม้าว่ามีช่องทางที่แบคทีเรียเข้าไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของพื้นกีบนะครับ ส่วนของ ไรกีบว่ามีอาการอักเสบไหม จับดูอุ่นไหม ทีนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพูดคร่าวๆนะครับ เมื่อเราเห็นอาการที่ม้าเจ็บเหล่านั้น แล้วก็มั่นใจว่ามันเกิดฝีแล้วนะครับ ก็ให้ ฝีนี้สามารถรักษาได้นะครับ แล้วก็หายได้เร็วนะครับ ถ้าผมเฉลี่ยก็คือหายแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ภายในระยะเวลา 3-5 วันเลยนะครับ วิธีการนะครับ <coughs> ถ้าฝีเกิดขึ้นนะครับ ก็ให้เราพยายามที่จะระบายเอา หนองออกนะครับ การระบายเอาหนองออกนะครับ ก็อาจจะต้องตามช่างหรือสัตวแพทย์มานะครับ เพื่อที่จะเปิดนะครับ ตรงตำแหน่งที่เกิดหนอง เมื่อหนองออกมาแล้วนะครับ ให้เราทำการบีบนะครับ บีบเอาหนองออก ในส่วนนั้นจะช่วยลดความดันแรงดันภายในกีบทำให้บรรเทาม้าเนี่ยมีอาการเจ็บน้อยลง นะครับ ม้าบางตัวไม่กล้าวางน้ำหนักเลยนะครับ ก็คงจะต้องตามช่างมาเพื่อที่จะวางเกือกเพื่อที่ให้น้ำหนักนั้นรับที่เกือกเท่านั้น อันดับแรกคือ <coughs> ระบายหนองออกใช่ไหมครับ อันดับที่2ก็คือ พยายาม อันดับที่2ก็คือ ผมจะใช้วิธีการแช่เท้าม้านะครับ ในดีเกลือฝรั่งนะครับ หรือ แมกนีเซียมซัลเฟตประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ส่วนของแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับก็ช่วยในเรื่องของการดึงเอาน้ำ หรือของเหลวหรือหนองออกมาจากพื้นกีบนะครับแม้กระทั่งเป็นตัวที่ป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะสารละลายที่เข้มข้นสารละลายที่อิ่มตัวของแมกนีเซียมซัลเฟตนั้นก็จะไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคหลังจากนั้นแล้วนะครับพอเราแช่เสร็จปุ๊บนะครับตามด้วยนะครับใส่ยา ผมจะใช้ไอโอดีนหรือโพวิดีนนะครับเพื่อฆ่าแบคทีเรียนะครับ หลายๆที่นะครับใช้ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสมก็ใช้วิธีการ ห่อเท้านะครับก็ผมจะพูดในครั้งถัดไปว่าห่อเท้าทำยังไงห่อเท้าก็จะใช้วิธีการปิดนะครับแล้วก็พันไม่ให้แล้วก็เว้นให้ไม่ให้รัดตรงบริเวณข้อมากเกินไปเพื่อให้เลือดไหลเวียนดีนะครับห่อเช้าแล้วก็แกะทุกเช้าล้างแผลทุกเช้าเย็นสิ่งถ้าเราห่อเท้าแล้วนะครับก็จะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อจากข้างนอกเข้ามา นี้เรามาพูดถึงห่อเท้าใช่ไหมครับสรุปแล้วการดูแลที่ผมพูดไปก็คือจะมี1ก็คือเอาหนองออกนะครับเอาหนองออก อันดับ2นะครับ ก็คือแช่เท้านะครับแช่เท้าด้วยดีเกลือฝรั่ง อันดับ3ใส่ยาฆ่าเชื้อ ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีก็ห่อเท้านะครับ ผมแนะนำถ้าม้าเจ็บนะครับให้อยู่ในคอกนะครับเพื่อลดการเคลื่อนไหว อันดับต่อไปนะครับก็คือรักษาตามอาการเช่นม้าปวดมากนะครับม้าปวดมากเราก็ให้ยาแก้ปวดนะครับก็คือฉีดเข้าไป ฉีดเข้ากล้ามให้กับม้านะครับเพื่อบรรเทาอาการปวด ถ้ามีอาการไข้สูงนะครับมากก็จะให้ยาลดไข้ด้วยนะครับ โดย ที่ผมใช้ก็จะมียากลุ่ม NSAID นะครับให้กับม้า หลังจากนั้นก็ถ้ารู้สึกว่าอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ เป็น ตัวเลือกท้ายสุดก็คือให้ยาฆ่าเชื้อนะครับผมจะให้กลุ่มยาเพนิซิลลินฉีดเข้าไปตรงบริเวณส่วนของกล้ามเนื้อนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราควรที่จัดการอย่างเร่งด่วนนะครับอย่าปล่อยไว้เรื้อรังไม่งั้นเชื้อจะกระจายแล้วม้าเจ็บมากบางทีม้าเจ็บม้าไม่สามารถลงน้ำหนักหรือแม้กระทั่งยืนได้ เราก็อาจจะส่งผลทำให้ม้าตัวนั้นนอนในคอกอาจจะไปเกิดแผลกดทับอะไรต่างๆตามมาได้ดังนั้นแล้วถ้าม้ายืนผิดปกติหมั่นเช็คม้านะครับเพราะว่าม้าของเราอาจจะเป็นฝีลงกีบได้นะครับโดยเฉพาะ ถ้าเราใช้งานม้าโดยเฉพาะการออกเทรลอะไรต่างๆนะครับหมั่นเช็คกีบก่อนออกไปหมั่นเช็คกีบก่อนที่เราจะเก็บม้านะครับเพื่อที่จะเราสามารถที่จะจัดการปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็เล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ